สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อเป็นคลิปที่2ของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ แฟชั่นนะครับของลายของยี่ห้อเวล นะครับที่ฝาเขียนเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นล้อเทียบนะครับเขียนว่าเวกนะครับอ่านง่ายๆนะครับจริงๆมันถ้าเป็นล้อแท้มันจะเป็นเวลนะครับตัวนี้เป็นล้อเลียนแบบนะครับเป็นล้อขอบ17นะครับสเปค5รูมาตรฐาน นะครับล้อตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเทิร์นมากับรถแคมรี่ นะครับตัวนี้เป็นสเปค5รูมาตรฐานนะครับล้อตัวนี้ถ้าเบิกใหม่วงหนึ่งก็หลายพันอยู่นะครับแล้วแต่งาน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้องานทั่วไปนะครับเป็นล้อขนาดขอบ17กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่40นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่40นะครับข้างหลังเขียน Master นะครับเขียน Master นะครับผมเดาว่าก็เป็นงานเขานะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับล้อพวกนี้ผมพูดตรงๆนะซื้อตามอารมณ์ นะครับดูแล้วชอบลายดูแล้วสวยซื้อไปใส่ได้นะครับเบื่อก็เปลี่ยนประมาณนี้ นะครับของเก่ารับเทิร์นนะสนใจทักมาได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ